ไทยเข้าฟรีนะครับ เพราะว่าเขากำลังสแกนนี้อยู่ว่า คนไทยมาเยอะมาน้อยขนาดไหนเขาจะขยายเวลา ให้เข้าชมฟรีนะครับ ด้วยบาร์โค้ด สวัสดีครับประคองUTปั่นขี่เที่ยวแถวบ้านนะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ สยามรีเจ้นท์นะครับ สถานที่เที่ยวแห่งใหม่ของเมืองพัทยานะครับ เดี๋ยวยังไงเราเข้าไปดูข้างในกันเลยครับ นี่ก็คือส่วนบริเวณด้านหน้านะครับนี่มันเรามาถึงด้านหน้าแล้วนะครับ ก็จะ มียักษ์นะครับ มีประตูนี่คือคำ ว่าที่มาของเวอร์วังอลังการนะครับ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ นี่คือไม่ใช่ทางเข้านะครับ ทางเข้าอยู่ทางนู้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไป เช็คอินตรงนู้นนะครับ นี่คือที่มาของว่ายักษ์นะครับ ใหญ่มาก ไม่แปลกใจเลยครับใน ละครจักรจักรวงศ์มียักษ์กินคนนะครับ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ก็สวยมากครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยครับ ครับนี่คือทางเข้านะครับ นี่ทางเข้า เดี๋ยวเราไป เช็คอินเลยครับ สวัสดีครับ ช่วงนี้คนไทยเราเสียตังค์ไหมครับเนี่ย
คนไทยเข้าฟรีครับตอนนี้คนไทยเข้าฟรี
โอ้เข้าฟรี
คนไทยเข้าฟรีเลยครับ เข้าฟรีถึง 31 มกราคม 64
มกรา ใช่
เข้าฟรีนะครับ ช่วงนี้
ใช่ครับ
ใช่ครับ
พอเราเข้ามาแล้วเราต้องทำไงบ้างครับ
ใช้โทรศัพท์ฮะแล้วก็สแกน QR code
อธิบายตรงนี้ให้หน่อยครับ
เนี่ยครับตามขั้นตอนนี้เลยนะครับ
คือนะ ถ้าเราเป็นคนไทยเราเข้ามาเราจะอย่างนี้ตามพนักงานนี่นะ
ใช่ครับ1 2 3 4 5
ตามขั้นตอนนี้เลยครับ
ใช่ครับ
ตามขั้นตอน1 2 3 4 5นะครับ
ใช่ครับ
เสร็จแล้วเราพนักงานก็จะให้แบบนี้เรามานะครับ ติดแขน
ใช่ครับจะได้ wristband นะ
เรามานะครับ พนักงานก็จะให้แบบนี้ ที่ติดแขนนี้คือยังไงครับ
ค่ะ อ๋อเอาไว้เข้าทางเข้าค่ะแล้วก็จะแบบสามารถเติมเงินได้ในนี้นะครับ
ที่ติดแขนนี้คือยังไงครับ
ใช้เติมเงินครับ
อ๋อ ถ้าเราได้แบบนี้มาแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็เดินเข้าไปข้างในเลยได้เลยนะครับ ไปเราเข้าไปข้างในไงครับ ไปครับเราไปชมข้างในกันครับ นี่คือทางเข้าก็จะประมาณนี้นะครับ ถึงตรงนี้เราก็เลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาก็จะได้บรรยากาศ อย่างนี้นะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมี นักท่องเที่ยวเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราดูบรรยากาศไป ข้างหน้าเลยนะครับ มาแล้วเราก็เดินตรงมานี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็ ทางเข้านะครับ ปกติพนักงานได้สแกนแต่สแกนมารอบหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวตรงไปเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ตรงมานะครับ จะมีประตู ทางออกตรงนี้นะครับ นี่คือมุกส่วนที่จะออกมานะครับ ออกมาเราจะเจอ ช้างสามเสียนพอดีนะครับ พอเราลงประตูมาเราจะเจอด่านแรกก็คือ ช้างสามเสียนหรือช้างเอราวัณนะครับ สวยงามมากครับ สวยงามมากครับ นี่คืออีกมุมหนึ่งนะครับ มุมด้านหลังนะครับ ก็เป็นมุมที่ สวยงามมากอีกมุมหนึ่งนะครับ แต่วันนี้อากาศร้อนมากเลยครับ เป็นพื้นที่ที่กว้างใหญ่มากนะครับ ถ้าขี้เกียจเดินแล้วก็มี รถกอล์ฟให้เช่านะครับ อัตราค่าเช่าก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็มีจักรยานให้เช่าด้วยนะครับ อัตราค่าเช่าก็จะประมาณนี้นะครับ3 ชั่วโมง50 บาท ไม่รู้จะเลือกเดินไปมุมไหนนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปมุมนี้ก่อนดีกว่าครับ นี่ก็คืออีกโซนหนึ่งนะครับ ก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ ก็สวยงามน่าเดินนะครับ แต่ตอนนี้ไม่น่าเดินว่าร้อนมากเลยครับ ถ้าไม่อยากเดินเขาก็มีรถกอล์ฟมีจักรยานให้เช่าปั่นเช่าขี่นะครับ เดี๋ยวเราไปตรงนู้นกันครับ ครับเป็นมุมหนึ่งที่สวยงามมากครับ เดี๋ยวเราเดินลัดเลาะไปตรงสะพานเลยนะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็ เงียบเหงาไปหน่อยนะครับ อันนี้อยู่บนสะพาน ประมาณนี้นักท่องเที่ยวก็มี ประปรายค่อนข้างไปทาง เล็กน้อยนะครับ นี่คือโซนของตลาดร้อยปีนะครับ บรรยากาศก็ไม่ค่อยมีคนเดินแล้วครับ เพราะว่า ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเท่าไหร่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ครับก็เดินดูแล้วนะครับ เดินดูไม่ทั่วเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่อยากมาเที่ยวเข้ามาได้นะครับ ช่วงนี้เข้าฟรีคนไทยเข้าฟรีนะครับ เพราะว่าเขากำลังสแกนนี้อยู่ว่า คนไทยมาเยอะมาน้อยขนาดไหนเขาจะขยายเวลา ให้เข้าชมฟรีนะครับ ด้วยบาร์โค้ด สแกนตรงนี้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ประคองUTปั่นขี่เที่ยวแถวบ้าน ขอบคุณครับ